บ่
งาม
งามแท้
งามแท้
แม่มาเบิ่งคันงามเว้างาม
เอามาสิต่ำลงเมนนี่
งามแท้งามแท้เป็นแนวนี้ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีวัดสุขุสุคน วันนี้ จิเขามาตัดไหมเลยพี่น้องเด้อตัดไหมอยู่ทางลุงคิวนี่แล้วก็ตัดไหม จมูก สิฮอด สิฮอดบอนนั่นแหละ สามีพามา <laughs> ว่า มือนั้นมือที่อ่าสิพากันเขามากับตังเมยั่วคนเขามาเพื่อว่าจะได้นั่งทั้งหลังหูบ่ยอมเขาว่าน้ำเลย
ก็มาให้เราเราเจ็บ
ฮะ ถาม ถามว่าแพงบ่ แพง หักบ่หัก คอน่ะขอกระดูกหูอ่อนเนี่ยโอ้ปฏิเสธเจ้าของเงินข่อยโลดเจ้าบ่ต้องขอหนังหูข่อย เจ้าขอเจ้าของเงินข่อยให้เจ้าข่อย ข่อยยานข่อยข่อยเจ็บว่ะสรุปแล้วสรุปรวมๆแล้วมันบ่หักแหละ
อยู่ใส่
อืม อ่าพอก็เกี่ยวลงไปพูดมันกลายเลยนี่มันอยู่ฝากทางเมืองนั้น เจ้าของเงินข่อยละข่อยให้เจ้าโลดแต่ว่าเจ้าขอล้างหูเจ้าขอล้างกระดูกล้างหูข่อยละขอให้แล้ว ไปสิฮอดบอนนั้น ตัดนะ จะละจะละออกมาไล่ได้แล้วเข้าเขาเขาห้อมเขาห้อยน้อยหนึ่ง อยู่พุ่นยับไปพุ่นอีก อ่ะขากลับออกมาจากคลินิกออกมาตัดก่อนจังเบิง ตัดเลยพี่น้องเรียบร้อย ยังมีแต่หักษานอนว่นอนไว้ถือกำปั้น งามบ่
งาม
งามแท้
งามแท้
แม่มาเบิ่งคันงามเว้างาม
เอามาสิต่ำลงเมนนี่
งามแท้งามแท้เป็นแนวนี้ โอ้บ่ได้อยากเชื่อปานใดดอก
ยังมี ยังมีไม่เลย เออ
ว่าได้ก็
ยังมีไหม
<laughs> บ่อยากบ่อยากเชื่อปานใดงาม งาม
งาม
อืมเว้านำแนมนำของใครเด้อบ่ ว่า ว่า เว้าเลยงามงามอวยหน้านี่
โย่
บ่อยากเชื่อปานใดแหละ
ได้รถไปซื้อ
ทุกคนเฮาเว้าถ้ามีความจริงใจนี่งามเฮาต้องตาประสานตาจังงามงามเว้าแล้วลบสายตาอีกบ่อยากเชื่อเลย อ่ะเว้านัวหัวม่วนพี่น้องมีแต่ไปหับยาเพราะว่าปล่อยให้ยาถ่าอยู่นั่นเราขี้คร้านเขามานำปล่อยให้ นั่งถ่าอยู่บ่อนเพื่อนพี่น้องนั่นแหละ ลมโทรศัพท์ต่อซะ สั่งเครื่องเขาอันจอพี่น้องเอ้ย อยากรับแล้วมื้อนี้ไปดินเบิดมือเลย ไปไสก็มาไผพาไปลูก ไผพาไปแม่ บ่ไผพาไปดินไซเดอร์ลูก แม่หลา แม่หลาก็ไผก็ลูก พ่ออุ้ย ได้กินหลายบ่ขนมมาลูก หลายบ่สไลเดอร์ก็ได้ขึ้นบ่ เป๊ปซี่ได้ได้กินบ่ลูก เป๊ปซี่ได้กินบ่ แซ่บบ่ หวานบ่ ใส่หมาลูกเด้ หมาเอื้อยเด้ จับมาดู จับมาดู ฮะ จับมาดู ตัวใดเป็นตัวใดเป็นตัวใดเป็นหมาเอื้อยฮะ ตัวนี้บ่แม่นบ่ จักโตลูก ฮะจักโต สอง แกะแหน่ แกะให้ข่อยแหน่ ก็ว่าซั่นล่ะบ่ แกะให้ข่อยแหน่ เอานี่เด้ ไผซื้อให้
เจอผมปลอมมันเนาะ
ฮะไผซื้อให้ลูก
ผมปลอมมือ เออเอาเลย เอาจะหน้ามาทาสีหน้า
นี่เด้
เฮ็ดเบลอ นี่ลากชิ้นกินนี่บ่
เอาสิเฮ็ดหยังซะมีแต่มีแต่ปลาหั่นพอ
ไม่ไม่ที่กินชิ้นชิ้นชิ้นสองมือ
โอ้พอปานบ่อยากสิเอาลูกอ่ะ
เอาไอ้ป่าแล้วก็หาได้ไหมตรงนี้หา
หลังจากที่กลับมาแต่สวรรค์แล้ว แม่ครัวเฮาพากันเฮ็ดหยังกินนี่ แม่นหยังลูก เอิ้นเขามาเอาโลด ให้เขามาเอาเขาผู้ชาย ให้เขามาเอาโลดลูกเธอเจ้าถือไปเจ้าน้อยละล่มละส่วนนี่ มีอะหยังกินเด โอ้ ข้าวปุ้น ซีน แม่นางใหญ่ยังกินซีนยังบ่ได้เพราะมันถือซีน ซีนงัวแล้วก็ซีนควาย ผักหน้าขามีของเฮาว้าวมาหน่อยงามดี แม่ครัวนี่ก็ บ่อยากเบิ่งหดกล้องเลยผัก สลัดตัวนี้นี่เขากล้องคอยนี่แล้ว
เร็วมานี่จะเบิ่ง
งามแท้
สบายดี
สลัดกรอบนี่โลหนึ่งหาสิบพัน โลหนึ่งหาสิบพันก็สิประมาณ โลหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสิบบาทพุ่นแหละแถวนี้แหละ
สาวก็มันว่าว่าที่
ได้ยังพอ
อันนี้เด้ป่าเด้เดียวเขา หลายหลายหลาย
ป้ามันหลายบ่ป้าค่ะเพราะว่าเขาสิได้กินป้าเด้
เอาป่านะไม่ได้ตักเนาะ
เอาโอป่า
อืมตักแม่ นี่ โอ้ยเจ้าน้อยลมนะไม่เท่า
แล้วเข้าบ้านเองแล้วนะ
ให้เขามาเอาเองรถเขามีแต่ทรายสกันอยู่ในหันเจ้าน้อย
โต๊ะพูดจะ
เจ้าน้อยสิโทรหาเขา
ได้โต๊ะพูด
ไอ้สิกินข้าวกินข้าวแล้วก็สิได้ไปนอนอยู่ห้านคือเก่าอีกเขาเพราะว่าเฮาสิได้นอนอยู่ในห้านสามคืนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเอาเลิกเอาไส้ เนาะ ไปแก้มาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันยังบ่ทันได้ยุบค่ะ ป้าเขามาเอาเองโหลดรถแกน้อยคอยโทรหา
บ่ละบ่ละบ่ละบูตาลูกขยะบูตาขนาด
อืม ใส่ซุ่มนั่นเด้ออกมามาหากินข้าวกินข้าวแล้ว แม่ก็พอไป นอน
ตาพาดี
หน้าซ้ายอีก
กินในนั้น มาแล้วไม่ละ
อืม
ไปบ้านแล้ว
ปลาคอน้อยนี่
อืม
มกมกปลาคอ เอาหยานะเอาเอาหนาหยามาอ่างไว้อยากกินปลาคอสุดท้ายมากกับลูกไผ่ก็อยากคือกันเลยนี่นะ
มันตำมันต้องแซ่บ
<laughs> ว่าแต่จานย่างเขาได้ลูก อืมเชฟเออมุกเด้
มุกเอ้ยมุกเอ้ย มุกละวัน
ลุยเวียกทั้งกลางคืนเลยเพราะว่ากลางเว้นเพิ่นเป็นข้าราชการนะพี่น้องเด้อต้องไปเฮ็ดเวียกต้องไปสอนนักเรียน พอเลยตึก ตกอ่ายามแลงมาคือว่าเลิกจากราชการมาก็ มา มาเป็นช่างต่อ <laughs> เนี่ย ลุยทั้งกลางคืนเลยเนาะเพราะว่ามีแต่ข้าราชการเฮาทหารตำรวจเป็นครูเป็นอาจารย์ ก็เลยบ่มีเวลาในช่วงที่ อ่าวันเข้าราชการเนาะ ได้ลุยลุยเวียกกลางคืนคือจั่งซี้แหละคือพี่น้องเห็นนำกันนี่แหละ เนาะ ส่วนนี้แล้ว ติดกะโหลกส่วนนี้แล้วแล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อคือคือสิ คือ คือสิให้ช่าง อันประตูแก้วมาใส่ให้เราหั้นแค่นั้น อืม คือ มาฮอด หาก็นอนได้สองคืนพี่น้องเอ้ย ห้องนอนก็ พอดีนอน อืม พ่อใหญ่ปั่นเรานอนคืนนะ
มาได้มาไป นอนวันใหม่
มานอน อันนั้น สองคืนนี่แหละ
นอนความเฮง ที่นอนแรกทึกฟัน
ฮะ
ที่นอนแรกทึกฟันหกตัวมา
ฝันเอาเลขหกตัวโอ้
เออเคยมามีความเฮง
ย ฝันหวานกระดอเจ้ากะ
อะไร
สีกระทายังบ่ทันได้แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย มันเบิดก่อน เนี่ยห้องนอนห้องนอนก่อนที่เราจะให้คนงานเรามาพักไว้ได้นี่บอกมาขายเครื่องไว้นี่เนาะเหนียวติดตึดนึดนึดอ้ายเหนียวอีหลีอ่ะพอปานขาเพิ่นน่ะโอ้ยอ่าคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของอินปัน ไอ พี ขอมกขอบใจทุกกำลังใจโอ้ยเป็นแม่นยังเด้ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาอวยพรในการขึ้นหานใหม่เนาะก็สิ่งใดที่ เอฟ ซี อวยพรมาก็ให้กลับไปหา เอฟ ซี คือกันเด้อให้ร่ำๆรวยๆผู้ใดอ่าค้าขายง่ายมือก็ขอให้มันๆเฮงๆผู้ใดทำราชการก็ขอให้ได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแหละขอให้แต่มีดีแสงสิ่งดีๆแนวดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อใหญ่
บาย
<laughs> นอนวางเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย